โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็วันนี้มาอยู่กับเกม อัม Speed Winner ได้ทุนสามร้อยท่านผู้ชมทุนน้อยแต่หวานเจี๊ยบท่านผู้ชม step เดิมของทุนน้อยก็คือการเล่นให้มันแจกให้สุดทำสามร้อยเนี่ยเอาจริงๆนะควรไป สามพัน ให้แบบง่ายๆให้ท่านผู้ชมดูนะแต่มันแบบยากไงแอดก็อยากทำให้แบบสวยๆอ่ะแต่มันยากไงนะท่านผู้ชมมันแบบอื้อหือมันยากดีจริงๆเลย คูณสิบไปละคูณเท่าไหร่คูณไปให้หมดคูณไปให้หมดมาซื้อเลยลองซื้อไปก่อนใน bet หนึ่งนะท่านผู้ชมอย่างน้อยก็แค่ห้าสิบบาทถ้าดอกแรกมันไม่จ่ายดอกที่สองแปลว่ามันต้องไปสุดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะมา ครั้งหนึ่งเคยได้ไอ้ถุงมือนี่แหละเต็มหน้าท่านผู้ชมมาแบบอย่างสุดเลย big win แล้วท่านผู้ชมดอกหนึ่ง มาเพื่อน วงล้อ โอ้ยล้อมาว่ะ อืมเสียดายเคเลยอ่ะเคไม่มีต่อ เก็บตัวคูเหลืออีกสิบล้อหมุนไอ้เหลืออีกสี่สิบตรงไหนเนี่ยแอด แอดมั่วแอดเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ว่าแอดเมาหรือเปล่าดูตัวแรกยังไม่เป็นเลย เฮ้ยมันได้กำไรเฉยเลยว่ะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะเพราะมันแค่ bet หนึ่งนะผู้ชมดอกสุดท้ายคูณอย่างเดียว ตัวจ่ายไม่ลงลงแต่คูณกำไรมาสองบาทถ้าลงหนึ่งร้อยได้มาหนึ่งร้อยสี่บาทนะผู้ชม มาขึ้น ขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะ กลัวอะไรนะผู้ชมมา โอเคคูณไป ฮึบไม่ลง โอเครูปแบบสิบ หมุนกันต่อหมุนกันต่อ มาเพื่อน ฮึบ โอเคแล้วก็ฮึบ อือหือ นึกว่าหัวจ่ายจะมาเต็มจอไม่มา เจเพื่อนอือหือ เจอยู่ไหนเจอยู่ไหนก็ต้องซ้อมฟรีเกมก่อนแล้วกัน ฮึบ มาอยากเล่นแค่สองวีถ้าไม่จ่ายก็ควรไปหาเกมอื่น แอดอยู่ยากอะถ้าไม่จ่ายแล้วไม่ชม โอเคเก็บตัวคูณไว้ เก็บตัวคูณไว้คูณแปดละ โอเคฮึบ คูณสิบเอ็ดแล้วนั่นเนี่ย เจก็ไม่มี ดอกสุดท้ายคูณสิบสาม โอ้โห เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมโอเค